จังหวัดขอนแก่นค่ะประกอบพิธีวันยุทธหัตถีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประจำปี 2566 พาไปที่ห้องประชุมแก่นเมืองค่ะศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนายไกรสรกองฉลาดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็ได้นำข้าราชการศาลทหารตำรวจตลอดจนคณะกรรมการและก็สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่นค่ะก็ได้ร่วมประชุมพิธีวันยุทธหัตถีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประจำปี 2566 โดยครั้งนี้ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านก็ได้เป็นประธานในพิธีถวายพานพุ่มดอกไม้สดจากนั้นกระจุดธูปเทียนเครื่องท่องน้อยและก็อ่านคำถวายอาศิรวาทราชสดุดีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระปรีชาสามารถกล้าหาญเด็ดเดี่ยวขับไล่อริราชศัตรูตลอดพระชนชีพโดยสร้างความเป็นเอกราชให้แก่ชาติไทยและเป็นวีรกรรมที่เป็นวีรกรรมเนาะค่ะที่เลื่องลือปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์ตราบทอทุกมือนี้นั่นเองค่ะ
ครับ